สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราอยู่ในเกม CabalMobile เหมือนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูล patch ใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งอัพเข้ามาในวันนี้นะครับ มันจะเป็นข้อมูลของ patch วันที่ 7 เมษายนนะ การอัพ patch ครั้งเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ของ Cabal เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าใครสังเกตนะ เมืองบัดดี้ไอเนี่ยมีการตกแต่งเมืองตามเทศกาลด้วย ก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับ และนอกจากเนี่ยกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาต้องบอกเลยว่าโคตรเยอะ โอเคครับ เพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มจากไฮไลท์ของ patch นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือชุดกับอาวุธ patch เนี่ยเราได้ทำการปลดล็อกเป็นระดับของ Demon Knight แล้วนะครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด ปลดล็อกชุดกับอาวุธเป็นระดับของ Demon Knight แล้ว ซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นกันหมดแล้วใช่ไหม เพราะมันก็มี costume ระดับของ Demon Knight อยู่เนาะเนี่ยครับ ก็เป็นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในเกมอีกทีละกัน แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นดาบเบสระดับของ Demon Knight แล้วกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เราสามารถไปหามาได้แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ มันก็จะมีการเพิ่ม dungeon แบบใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ดันที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นดัน Mirage นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะ มันเป็น dungeon level 190 นะครับ Mirage Island นะ สถานที่ในการเข้าก็แน่นอนนะครับ เป็นเมืองพอร์ตลักนะ ไอเทมในการเข้าเนี่ยจะเป็นDipping Button นะครับ ส่วนข้างในดันก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันจะมีรูปให้ดู 3 รูปนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับดัน Mirage เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าดันด้วยเลยแล้วกันนะครับ ว่าหน้าดันเนี่ยมัน drop อะไรกันบ้าง มันซื้อที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ Dipping Button นะครับ หรือจะเรียกว่าขวดขาวก็ได้ ไอ้180เนี่ยเรียกขวดเขียวใช่ไหมเอามาดอน ไอ้นี่ก็ขวดขาวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้าดันนะ ปึ๊บ นี่ครับ ไอเทมนะครับ ชุดกับอาวุธจะ drop เป็นระดับของ Palladium กับ Demon Knight นะ ส่วนคุมก็เหมือนกัน Palladium กับ Demon Knight มอไซค์เนี่ยมีทุกอย่างเลยนะ มีทุกแบบจริงๆ Blue RW PW QW มีแม่งหมดเลยเว้ยสร้อย resist 5 หู def 7 เจาะแดง เจาะขาว เจาะ ultimate นะครับ ก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีพวกปลดนะครับ ชุดกับอาวุธระดับของ High แล้วก็ High 8นะครับ มีหมดเลยนะ Bypass Level 4 Level 5 Mercenary Card Piece นะครับ ก็มีทั้ง 4 ตัวนะครบเลย แล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับ Rune Attack Level 2 กับ Rune Magic Attack Level 2 นั่นเองครับ ลงก่อนรวยก่อนแน่นอนนะครับสำหรับดันเนี่ย ส่วนตัวผมก็ยังลงไม่ไหวนะ แต่เดี๋ยวรอคนในตี้แบกผมได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการลงครั้งแรกนะ และนอกจากนี้นะครับ สายวัดดวงไม่ควรพลาด กล่อง 49 gem ในตำนานนะ มันมีอะไรใช่ไหม ดูรายการ drop นะ เย็ดเค เจาะ ultimate Perfect Core Ultimate ใบออฟขั้น ultimate โอ้โห รวยจัดๆ ไม่รู้จะรวยยังไง โอ้โห ดูดิของ โอ้โห ใบแอม โอ้โห ของดีทั้งนั้น ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูหนึ่งในกิจกรรมเอาใจผู้เล่นแล้วกันนะครับ นั่นก็คือรางวัล login ประจำวันนะ ต้องบอกเลยนะครับ GM เข้าแจกเป็นไอเทมชิ้นใหญ่มา 4 ชิ้นนะ 1 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ได้ 7 วันนะครับ ชิ้นที่ 1 ก็คือ PW บวก15 นะครับ Epic นะครับ Penetration หรือเจาะเกราะ top นะ 95 แล้วจะมีออฟเป็น crit damage 10 แล้วก็ crit rate 5 นะครับ ขัด fighter บวก15 นะ ขัด guardian บวก15 ขัดเสกบวก15 แล้วก็จะเป็น PW เหมือนเดิมนะครับ แจกช่วงท้ายเดือนนะ ต้องบอกเลยนะครับ ไอการแจกอย่างเงี้ยมันจะช่วยผู้เล่นได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าที่ยังลงดันใหญ่ไม่ไหว รวมถึงผู้เล่นใหม่นะครับที่มีปัญหาเรื่องการเก็บเวลการลงดันใหญ่แบบนี้ใช่ไหมล่ะ มันจะช่วยคุณได้เยอะมากนะครับ คือแจกทั้งมอไซค์ทั้งประดับบวก15 อย่างเงี้ย ใครที่บอกว่าเก็บเวลลำบากตัวเนี้ย มันก็คงไม่ลำบากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาแจกมาให้ฟรีอย่างเงี้ย ก็รีบเก็บเวลนะครับ ถั่วคูณพันเขาก็แจกนะครับ อย่าลืมนะ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมสะสมตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะแป๊บหนึ่งนี่ครับ Summer 2022 แน่นอนนะครับ เงื่อนไขก็คือสะสมตัวอักษรให้ครบ ระยะเวลานะครับ วันที่ 7 ถึงวันที่ 20 เมษายนนะ ส่วนตำแหน่งของตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนมากนะครับ S กับ U เนี่ยสามารถหาได้จาก map Lakeside แล้วก็จะเป็นดัน map Hard นะครับ The Lake in Dust Steamer Casey ระดับของ Hard ดันรถไฟระดับของ Hard นั่นแหละ ส่วนตัว M นะครับก็จะเป็น map Fort Luna ส่วนดันก็จะเป็นดัน 85 นะ Frozen Tower of Undead B1F Lava Hellfire ระดับของ Hard นะครับ E กับ R นะครับ หาได้จาก map Undead Ground ดันก็จะมีดัน 95 ดันเพชรแดงนะ Volcanic Citadel นั่นเองครับ แล้วก็ Panic Cave Hard ดันหนอนนั่นแหละ ส่วนหมายเลข 2 หาได้จาก Forgotten Temple B1F ดันแมลงนะ แล้วก็จะเป็น Chaos Arena Level 1 กับ Level 3 เลข 0 หาได้จาก Forgotten Rune นะ แล้วก็ Frozen Tower of Undead B2F แล้วก็ Catacomb Fort ระดับของ Hard เองครับ เงื่อนไขก็แน่นอนครับ เมื่อเราสะสมตัวอักษรครบ เราสามารถไปแลกเป็นกล่องได้ที่ NPC ยูนั่นเองครับ เดี๋ยวผมพาไปแลกนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแหละ แต่ว่าเรามาดูไอเทมที่มันมีโอกาสได้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไอเทมที่มีโอกาสได้ต้องบอกเลยว่าของ rare ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็จะเป็นพวก costume ต่างๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์แล้วกัน ก็จะมีนี่ครับ พวกใบ amp นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sword Amp Magic Amp Max Crit Rate ใบ crit rate จะเป็นระดับของ high หมดเลยนะ นี่ครับ ใบ Sword Amp ที่หนูอยากได้ หามาไม่รู้กี่เดือนแล้ว ยังหาไม่ได้เลยตอนเนี้ย ก็ต้องรอดูกันนะครับ ว่าจะมีคนเปิดได้เยอะไหม ใช้ดวงล้วนๆครับ แล้วก็จะมีพวกบูนะครับ แล้วก็บู2รูที่เจาะไว้นะ RW RW 2รูอย่างเงี้ย พวกใบของมอไซค์อย่างนี้มีหมดนะครับ ระดับของ High นะ คือสามารถหาได้จากกล่องนี้หมดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับ Perfect Core ก็มีนะครับ คือของอ่ะมันมีเยอะมาก พวกเนี่ยครับ Extreme Core ก็มีนะ เอาไปตี EX เล่นได้นะ คือของมันเยอะจริงเว้ย แต่ว่า อยู่ที่ดวงเหมือนกันของที่แบบขยะมันก็มีเยอะใช่ไหมล่ะ ทุกคนน่าจะรู้ดีนะ โดยเฉพาะคนที่เปิดมันบ่อย เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ สำหรับ NPC ยุยนะ มาที่บัตรไอนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่เคยมาแลกนะ แล้วก็มานี่ครับ กดเข้าไปครับ NPC ยุยนะ เลื่อนลงมาให้สุดนะ Summer Box 2022 Open ปุ๊บ นี่ครับกล่องของมัน ก็คือเราจะใช้เงิน 1M แล้วก็ สะสมตัวอักษรให้ครบนะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบขี้เกียจไปหานะครับ เราสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้แบบง่ายๆเลยครับ ซึ่งส่วนตัวถ้าผมจะทำก็คงใช้วิธีนี้นะ มาที่ตลาดกลางนะครับ เลือกมาที่อีเวนต์นะ กดที่อีเวนต์ครับ แล้วก็ ตั้งค่าดูเห็นไหม มันจะมีขายหมดเลยนะครับ สำเร็จก็มีนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันแพงมาก ช่วงหมดกิจกรรมมันจะถูกมากนะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องปล่อยนะครับ เรารอจังหวะแบบนั้นก็ได้นะ ถามว่าผมจะเปิดไหม ก็ถ้าเพื่อคอนเทนต์อาจจะเปิดนะ แต่ว่าชะตากรรมก็รู้กันนะครับ ผมเคยเปิดกล่องกิจกรรมพวกนี้มาเยอะมาก และเคยทำให้ดูเยอะมากใช่ไหม เกลือล้วนๆ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ของแรเยอะมากเหมือนกันนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเหมือนเดิม โอเคเรามาดูกันเลย ระยะเวลานะครับ เริ่มวันนี้นะครับ วันที่ 7 ถึงวันที่ 30 สิ้นเดือนนะ นานมากนะครับกิจเนี้ย ส่วนรายละเอียดเนี่ยผมจะขออธิบายแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ คือผมขี้เกียจอ่านแบบบางคนเขาแบบฟังแล้วมันอาจจะเข้าใจยากนะ จะขอสรุปแบบง่ายๆนะ เงื่อนไขที่ 1 คุณต้องมีตัวละครเลเวล 170 ขึ้นไปนะครับ เพื่อล็อกอินเข้ามารับสิทธิ์ 1 วันจะได้รับ 2 สิทธิ์ 2 สิทธิ์ตรงส่วนเนี่ย คุณต้องใช้ทันทีในวันนั้นนะครับ ถ้าลืมใช้ก็คือสิทธิ์นั้นจะหายไปทันทีนะ ส่วนวิธีที่ 2 ที่จะทำให้คุณได้รับสิทธิ์มาก็คือ ทุก 20 บาทที่คุณเติมเงินเข้าไป คุณจะได้รับ 1 สิทธิ์ แต่ว่าสิทธิ์ในการเติมเงินเนี่ยสามารถสะสมได้นะครับ อย่างว่าแหละของฟรีเนี่ยถ้าลืมใช้คือหายไปไม่สามารถสะสมได้ แต่ถ้าคุณเติมเงิน คุณสามารถสะสมสิทธิ์ได้เรื่อยๆเลยครับ ระยะเวลาในการเติมเงินก็แน่นอนนะครับ ก็วันที่ 7 ถึงวันที่ 30 นั่นแหละ ตามเวลาของกิจกรรมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆ คงไม่มีใครงงใช่ไหม ต่อมาเรามาดูรูปร่างหน้าตาของกิจกรรมสักหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นเหมือนสล็อตนะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีแหละ มันจะมีเป็นแต้มกับน้ำนะครับ สังเกตไหมแต้มกับน้ำนะ ซึ่งถ้าคุณสะสมแต้มได้ครบ 2,500 แต้ม คุณจะสามารถเปิดกล่องเงินได้ ถ้าสะสมน้ำได้ครบ 10 ก็จะสามารถเปิดกล่องทองได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นสักหน่อยละกัน แน่นอนนะครับ เมื่อเรารับสิทธิ์ที่ตัวละครเลเวล 170 ขึ้นไปเนี่ย เราจะสามารถกดเล่นมันได้นะ ก็เหมือนกับสล็อตทั่วๆไปแหละครับ แต่ว่ามันจะทำการสุ่มนะ มันจะมีได้รับแต้ม 300 แต้มเห็นไหม แล้วก็ได้รับลบ 200 แต้มนะแม่งใจร้ายมากเลยนะ คือแบบได้ 300 แต้มเหมือนจะดี แต่ถ้าแบบได้ลบ 200 แต้มนี่คือแบบเจ็บนะครับ แล้วก็ได้รับหยดน้ำนะครับ สะสมให้ครบตามเงื่อนไขอย่างที่บอกนะครับ จะสามารถเปิดได้แต้มก็ 2,500 แต้ม ส่วนน้ำก็ 10 นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบดวงซวยบัตรซบจริงๆก็ <laughs> ลบ200 นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะได้เปิดตอนไหน
Oh no!
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าไอ้กล่องเงินกับกล่องทองเนี่ย ข้างในมันมีของแรอะไรบ้าง ผมขอเริ่มจากกล่องเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับ กล่องเงินเนี่ย ของดีเยอะมากนะ ของแรเยอะจริงจัง ไม่ว่าจะเป็น X3 X2 ชุดอาวุธมอไซค์แม่งมีครบเลยเว้ย ถ้าได้มานี่ก็รวยนะครับ ใครไม่เคยใส่ก็จะได้ใส่นี่แหละ ถ้าคนดวงดีนะ แล้วก็จะมีนี่ครับ Extreme Upgrade Sealstone Master นะ เป็นกักมาร์ทนะครับ ตอนนี้แพงมาก ถ้าได้นี่รวยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากิจเนี่ยมันจะปล่อยกักมาร์ทออกมาเยอะไหม ตอนนี้คนหาเยอะมากนะครับ แต่ว่าหาไม่ค่อยได้ มีครบเลยนะครับ ชุดอาวุธมอไซค์นะ สำหรับ EX นะ ส่วน DY นะครับ ก็เป็นของชุดกับมอไซค์นะ เป็น DY 10 นะครับ พวกเจาะขาวกันแตก DY พวกกันแตก Perfect ขาว พวกเปลี่ยนร่างสัตว์เลี้ยง คือของดีเยอะมากนะ เนี่ยพวกถุงอย่างนี้ก็มีนะครับ สุ่มพวก Extreme Core อย่างนี้ก็มีนะ คือของดีเยอะจริง เนี่ย Extreme Core นี่ถึงเลเวล 12 เลยนะ Perfect Core ก็มีหมดนะครับ โอ้โห ของดีเยอะมาก Epic Boot ก็มีนะ แต่ว่านั่นแหละครับ ขึ้นอยู่ที่ดวงเหมือนเดิมนะ คนที่ถูกเลือกเท่านั้น ถึงจะสามารถได้ของแรไป <sighs> เล่นมาไม่รู้กี่กิจกรรมไม่เคยได้สักที ท้อแท้ แล้วก็จะเป็นนี่ครับ กล่องทองนะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห นี่แหละที่หนูอยากได้ ใบแอมครับ <laughs> ซอสแอม เมจิกแอม คิเลต แม็กคิเลต มีแม่งหมดเลย ขั้นขาวซะด้วย โอ้โห รวยจัดๆ ถ้าได้มา ของดี
Wow.
<sighs> DY นะครับ เป็น DY 7 นะ มีหมดนะครับ ชุดอาวุธนะ มอไซค์ก็มีนะครับ มีแม่งหมดเลยเว้ย Perfect Core High เจาะแดงมีหมดนะครับ โอ้โห ของดีเยอะมาก ของดีเยอะจริงจังนะครับเนี่ย กระจกทองก็มีนี่ว่า มีเยอะจริงนะครับของเนี่ย ก็นั่นแหละครับสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะครับ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของเรานะครับ ว่าเราจะเป็นคนที่ถูกเลือกไหม ส่วนตัวผมเนี่ย ไม่เคยได้อะไรเลยนะจริงๆ <laughs> สวยชิบหาย
Oh no!
สำหรับกิจกรรมมันก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกแฟนซีนะครับ เนี่ย costume ของอาวุธแบบนี้มันลดราคาให้นะ ก็เป็น 4 ชิ้นนี้นะครับ ถ้าชอบก็จับจองกันได้เลย ลดไป 10% เน้นๆ แล้วก็จะมีอะไรอีกวะ สัตว์เลี้ยงนะครับ ไอตัวเนี้ย ชื่ออะไรวะเนี่ย Little Perry นะครับ ก็เป็นตัวนกเขียว มันก็ดูน่ารักดีนะ มันใช่ไอ้นกที่อยู่พอร์ตลักไหมวะ ถ้ามันตัวโตขึ้น มันจะตัวใหญ่แบบนั้นไหม ไม่น่าดีมั้ง ตัวเล็กแบบนี้ดีแล้ว มันก็เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะครับ เปลี่ยนร่างสัตว์เลี้ยงนะ น่าจะเป็นชิ้นแรกนะครับที่เพิ่งเข้ามา ก่อนหน้านี้ต้องเล่นกิจกรรมนะถึงจะมีได้ Pet Change Kit นะครับ เป็นตัวลูกหมานะครับ เนี่ยลูกสุนัขนะไอตัวแดงๆตัวนี้นะครับ จับจองได้เปลี่ยนร่างได้ครับ โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ